ครับพามาพบกับน้ำมือแล้วนะครับตอนนี้ เพิ่มเงินให้40,000นะครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ช่องฟังก์ชันนะครับจะพามาดูนะครับ วันนี้ ลูกวัวนะครับลูกวัวลุงนะครับ คลอดใหม่ครับลูก CY นะครับผม แม่บล็อก ที่ลุงซื้อมาแม่ตัวใหญ่ครับแม่บล็อกเนี่ยแต่ลูกเป็นลูก CY ครับ วันนี้มาถึงคอกแล้วเดี๋ยวจะมาเฝ้าน้องวัวครับทีมงานเยอะครับ <laughs> น้องวัว ตกครั้งเดียวเนี่ยแบบเฝ้าทั้งหมู่บ้านนะ <laughs> เยอะจริง <laughs> เดี๋ยวไปดูเลยครับว่า น้องวัวจะตกยังไงครับเดี๋ยวไปดูลูก CY ด้วยว่าสวยขนาดไหนครับโอเคครับ ครับนี่ครับผม เนี่ยเป็นลูก CY นะครับ เกิดวันที่ อะไรเนาะ วันที่10นะครับ11นะครับผม11มกราคม2565นะครับเนี่ยคลอดจักโมงคุณลุง
ก่อนจังโมง
จักโมงครับลุงนี่คลอดจักโมงครับ
6 โมงบ่ได้
เกือบ
เครื่อง
5 โมงกว่าๆครับ นี่แข็งแรงนะครับ2 ทุ่มนี่แข็งแรงแล้วลุกนะครับกินนมแล้ว ดูครับเนี่ย ดูแม่นะครับ แม่นี่จะด่างหน่อยนะแต่โครงใหญ่ เนี่ยครับ แม่ตัวใหญ่ครับ จะติดฮินดูมาซินหน่อยเนาะ นี่ครับนี่มันกำลังห่วงลูกนะครับเนี่ย ว้าว นมแบบใหญ่นะครับผมเนี่ย อุ้ย นมโคตรใหญ่เลย นะครับนมใหญ่มากครับ ลูกก็ตัวใหญ่ด้วยนะแข้งขาใหญ่นะครับเนี่ย ตอนนี้กำลังเฝ้าน้องวัวนะครับนั่นนะครับผมทีมงานครับลุงเคนนะครับผม <laughs> เจ้าประจำครับ ลุงจอยนะครับผมป้าหมายครับ นี่ครับ โอ้
นมมันไหลยังไหลอยู่นมมันน้ำนมมันไหลครับ
นี่ครับ ลุงหำเป็นผู้จัดการนะครับ มาเฝ้าวัว นี่ครับ วัวขนาดนี้น้องวัวจะขนาดไหนนะครับ ตัวโคตรใหญ่เลย ครับมีบริการขายขี้วัวนะครับผม <laughs> นี่ครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับขี้วัวนะครับ ไม่ได้อัดเม็ดเนาะสอบละ35เนาะป้าเนาะมาค้นเองมั้งครับ มาขุดเองนะครับ สอบละ35 บาท นี่ครับ นี่บอกเห็นบอกครับนี่ นี่ครับ กระสอบละ35อันนี้คือ มาเอาได้บ่ในป่าหรือจังไหน หรือตัวนี้40บ่หรือจังไหน ตัวนี้35เกขุดให้ใช่ไหมครับ35เกขุดให้นะครับผม แถมกระสอบด้วยบ่ป้า โอ้โหเจ้าของโคตรใจดีครับแถมกระสอบด้วย นี่ครับ นี่ก็แม่พันธุ์ครับ นี่ก็ลูก CY นี่ครับ ตัวนี้ลูก CY ป่ะนี่ป้า ตัวนี้ลูก CY นะครับ กำลังเป็นหนุ่ม นี่ครับ CY นี่น่าจะ หล่อนะครับ นี่แม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะติดหูยาวนะครับ ตัวนี้นะลุง ตัวนี้ลูกติดนะครับ ไม่ทราบว่าเป็น พ่อพันธุ์ตัวไหนนะครับ แต่ก็สวยอยู่ ตัวนี้ลูกตัวไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกสติง
สติงเลครับ นี่แม่พันธุ์ใหญ่มากตัวนี้ครับ นี่ออกสาเสียนะครับ
แม่กระทบจังหน่อยเนาะ
แม่ลูกกระทบนิดนึงนะครับ แต่ก็สวยอยู่ น่ารอ
ตัวนั้นพ่อพันธุ์ผม
โอ้ต้นพ่อพันธุ์บรามันธรรมดานะครับ สำหรับขี้วัวนะครับ มีบริการนะครับ มารับถึงที่นะครับผม แต่ไม่มีการส่งครับ แถมกระสอบให้ด้วยเลยครับ นี่ขี้วัวครับ35 บาทนะครับ พิกัดนะครับ บ้านนนม่วงนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ อยากได้ก็ติดต่อมาทางช่อง หรือคอมเมนต์มาทางช่อง เดี๋ยวผมจะให้พิกัดแล้วก็ให้เบอร์โทรไปนะครับ ผมตามหมายนะครับ เรามาดูนี่ครับ พระเอกของเราด้วยนางเอกสิ ตอนนี้กำลังเฝ้า น้องวัวนะครับ ตอนนี้นมกำลังใหญ่มาก เนี่ยนมครับแต่ยังกินไม่ได้นะ ใหญ่มาก ที่นี่ ซื้อมาเท่าไหร่ป่ายรถตัวนี้
68,000
68,000ครับแม่บอกตัวนี้นะ กับ 70,000นะครับ 70,000กับนี่ตัวนี้นะหมอ นี่ครับ70,000ครับสองตัวนี้นี่ลูกติดนะครับตัวนี้ ตัวนี้แม่ครับ อันนี้น้องครับ น้องนี่เป็นลูก CY ครับมีใบประวัติชัดเจนครับผม สวยนะครับ คอด่างเหมือนแม่เลย
แล้วตัวนี้คือบ่คือแม่มัน
หน้ารอเหมือนพ่อครับ CY ใส่ลุงพออยู่ใส่ครับ
พี่ไว้ พี่ไว้รอด้วยพี่
อ๋อ นี่ครับใบหลอดมาแล้ว นี่ครับใบหลอดมาโชว์ผลงานครับนี่ครับ เดี๋ยวต้องมองหลังด้วย Cy 096 นะครับ แม่มันจะมาชนก้น นี่
นั่นมัน ชื่อว่าจะได้เนาะ
ประวัตินะครับ
จริงดิ
วันเดือนปีนะครับ31 เดือน 3 64 นะครับผม
บอกว่าจริง
เวลา 18:30 นะครับ
มามัน มันมามัน
นะครับ
ขนาดผิดที่จริงขนาด 7 มกราอันล่ะเขาเขียนเดือนผิด
วันที่คลอด เขาเขียนเดือนผิดนะครับผม
เขียน
ขนาด7มกรา
นี่ครับชัดเจนนะครับผม
เขียน เขียนลงเรือน
บ้านโนนม่วงตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผม
เจ็ดนะ มันเจ็ดมกราไปเขียน7
นี่ครับ
ธันวา ที่นั่น
Cy096 ชัดเจนครับผม
สมก่อนไปลงอัน
เดี๋ยวเรามาดูความก้าวหน้าของ
ที่ 16 อยู่ที่16 ธันวา
เดี๋ยวถ้าลูกมันโตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต
แล้วที่สมดุลลง 7 ธันวา
ให้ดูว่าลูกมันจะสวยขนาดไหนครับผมเพราะแม่มันตัวใหญ่มาก
ก็ลงผิดตัวเนี่ย
แม่จะติดหูยาวติดออกลูกกระทบเนาะลุงเนาะปกติฮินดูบาซินหน่อย
กาย
แต่ก็สวยนะครับตัวใหญ่โครงใหญ่ครับ
กำหนดมาที่กายกำหนดมา
สำหรับนักพัฒนาครับท่านใดที่อยากพัฒนาวัวนะครับ ให้สวยก็ต้อง ใช้โครงสร้างแบบนี้ครับ มาพัฒนาครับ นะครับลูกก็แข็งแรงไวนะครับ โอเคครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ อยากได้นะครับ
ปีโค้งมัน
ขี้วัวนะครับ
เรียนพอกัน
ก็สอบถามมาได้เลยครับ ทางเพจหรือว่าทางช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรพามาถึงที่นะครับผมแต่วันนี้ถ้า พี่ๆท่านใดชอบนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้ทางช่องฟังก์ชั่น อินดี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ